กามปามาคัตานาเวระมณีสิกขาปัฏฐานสามาทิยามีโาในปันตเะานกะตานิเตเลนตุกตาผประเทศทั้งที่3 1ขึินนอ็ดทุละจังหวัดกรังในวันศุกร์ที่2 2วันเสาร์ที่23วันาทที่24 มัจยังพันเตวิสูวิสูรัตมะตุกติยามปิมะยังพันเตวิสูวิสูรัคนะขายะขายะติสารเนนะสหังปัญจศีลานิยาจามะโอตวโตอะราหะตสัมมาจัมพุทธจามะนตโมตัสสัสรนังกัจาม ขังสระนังทศานิขังสระนังติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสัมาธิยามิอะคินนาทนะิสิขาปะทังสัมาธิยามิอะเมโตเมตตาจาลายาอาคาปตุรีตานพระผู้มาเทวานามา